คัจฉามิ
สรณกัมมนานิติตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานา
นาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
โอ้บายสีสวยมากนะครับ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชุดบายสีนะครับ บิวบายสี
กาเมสุมิชฌาจารณาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
ชุดใหญ่เลยนะครับผม
มุสาวาทาเวรม
มิ
สาธุสาธุสาธุนะฮะ
ณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุภันเต
สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้ก็ช่องใหญ่นะคะจ่าเอ็มค่ะ
สวัสดีครับ ครับ พี่สุนทรีนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ดูดูดูเขาเรียงส้มสิ
โอ้พี่อิดนะ ชุด
ดูเขาเรียงส้ม
พิธีพราหมณ์เขาจะแบบอลังการมาก
อย่างแจ่มเลยอะ
ชุด ชุดของโอ๊ตโอ๊ตเชียงใหม่นะครับ
อ๋ออ๋อทีม
เออ
เออ
เดียวกันเลย
เออก็เขาเขาให้มา
สวยสวย
สวยมาก
อ่า
สวย
สวยมาก
บังคับใส่ด้วย
โอเคนี่แหละ
เข้ากับงานเลยพี่
เอาเหรอ
สุดยอด
แมทมาก
งานเข้าแล้วงานนี้
ใจใจ ใจใจใจ
เดี๋ยวเอาไว้ใส่คืนนี้ดีกว่า
โอเคครับ
ด้วยใจทุกคนเลยที่มากันเนี่ย
เดี๋ยวจะถอด เออเดี๋ยวจะถอดเอาไว้ใส่คืนนี้ดีกว่าเพราะว่า
ขนลุกเลยนะครับ เห็นชุดบายสีแล้วขนลุกเลย เอฟ ซี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
จับกล้องให้ย่าหน่อยพี่จะไปเอาที่ยาน้ำของพี่
นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ โดติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิโดติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ โดติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณัง
เต็มนะเก้าอี้ก็เต็มทุกพื้นที่นะครับ
เอเตนะสาจวะเจนะโสติเตโหตุสัมปดานาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวะเจนะโสติเตโหตุสัมปดา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสาจวะเจนะ โสติเตโหตุสัพพทายจักขุมาโมหะมาลาภะคะโต สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโต มาลัสสะปัสสะวินิโมจยันโต ปาเมสิเกมังตนะตังวินยังโมทังวรันตังศิลสนามามิ โลกัสสนานัญจวินายกัญจา ตันเตสัสสะเตสยสิติโหโต สัพพันตรายาจวินาสมินโต ธัมโมนัสโสโยวิยตัสสะสัตโต นาเสสิโลกัสสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธัมมังรัสสะทานิ สาติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิโบทานังพุทธังสมาสิราสิติตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุ ตาบันดา
คนก็ถือว่าเยอะนะ เยอะนะเต็มเต็นท์เลยนะครับ เต็มเต็นท์เลยนะครับผม ก็มากันเยอะนะครับ เต็มทุกพื้นที่นะ
นะโมพุทธธรรมัตตาสาวกาสเสวเตนินานะโมมหาสังฆสปิ
โอ้ซองขาวซองขาวมาแล้ว
นะโมโวมาตยาระดัสสะรัตนัตยสสะสะทุกังนะโมมากติตัสสะตัสสะวะทุตยสปิ นะโมการะปะภาเวนะวิกาชันตุปัตตวา นันติตานันจะเสวนาโปชาจะโปชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปาติรู ปเดสวะโสจาปุเปจกตาปุญญาตา อาตาสัมมาปณิทิจาเอตัมมังคลมุตตมัง บาหุสัจจาจะสิปัญจาวินายโยจาสุขิกิโต สุบาจิตาจะ
ยาวา
จาเอตัมมังคลมุตตมัง
มา
ตาตาปิตุอุปัฏฐานังบุตตตารัสสะสังฆโอ อานาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ดานันจะธัมมจริยา
จา
ยาตกานันจะสังฆโอ อานาวัชชานิกัมมา
นิ
เอตัมมังคลมุตตมังอาลติวรติปะมา
มาจาปานาจาสัญญาโม
อาปะมาโดจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง
ยา
อาระโวจานิวัตโตจาสันตุติจักตาปุญญาตา กา
เรนะธัมมาสาวานัง
เอตัมมังคลมุตตมัง
ขัน
อันติจะโสวัจจัสสัทธาสมนานันจะดัสนัง กาเลนะธัมม
จากาจา
เอตัมมังคลมุตตมัง ตาโพจะพมจาริยัญจา อริยสัจจาริยัสนัง เนปัจจ
สัจจิกิ
ริยาจาเอตัม
มังคลมุตตมังพุทธัสสะโลก
นะกัมเมหิเจตังยัสสะนะกัมปติ อาโสกังวิรยังเขมังเอตัมมังคลมุตตมัง
เอ
เอสนิสานิกัตตวานาสัพพธัมมะปรสิตา สาบาดาสุติกัจจัน
ติ
ตันเตสังมังคลมุตต
มัน
เตยังกิจจิทังวาอุลังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตัง นาโนสมังอธิตตะกเต
นะเอดัม
เบพุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อายังวิลาคังอมตังปณิตัง
ญาณัสสกาสกายมุนิส
สมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมาธิกิจเจ เอดัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ
ยาม
พุทธเสโตปริวันดาเยสุเจงสามาธิมันดันดาริกัญญมาหัว สามาธิมาเตนะโมนะวิสติ
เอดัมปิธัมเมรัตนังมานิตา